บทที่สองร้อยยี่สิบสี่เย่เฉินหลอกกูสอง เย่เฉินก็ไหลตกอย่างทำอะไรไม่ได้แล้วก็หยิบเอาเช็คเงินสดเอามาจากกระเป๋าแล้วยื่นให้เธอพร้อมพูดว่าแม่ครับนี่ครับเช็คเงินสด มาหลันรับเอาเช็คเงินสดอย่างตื่นเต้นดีอกดีใจแล้วก็รีบไปชำระเงิน เย่เฉินเห็นเธอรีบร้อนอย่างนั้นก็รู้ได้ว่าเธอต้องการเงินที่เหลือแล้วก็ถอนหายใจจากนั้นก็หันตัวกลับห้องผู้ป่วยไป หลังจากกลับไปแล้วเซียวชูหรันก็ถามอย่างสงสัยว่าแม่ฉันตามคุณไปหรือ เย่เฉินพยักหน้าแม่เอาเช็คเงินสดไปแล้วบอกว่าจะไปจ่ายเงินเอง ช่างเถอะเซียวชูหรันเองก็เต็มไปด้วยใบหน้าเอือมระอา เธอรู้มาตลอดว่าแม่ตนโลภมากในทรัพย์สินเป็นคนที่เห็นเงินแล้วตาโตเพราะว่าได้เงินคืนมาแสนแปดหมื่นก็ต้องอยากได้แน่ แต่เธอก็พูดอะไรมากไม่ได้เพราะถึงอย่างไรแม่เธอก็เป็นคนแบบนี้ถ้าตนเองไม่เห็นด้วยจะต้องร้องไห้ร้องห่มขู่จะผูกคอตายอีกเหมือนเคย ในตอนนั้นหมาหลันก็เร่งฝีเท้าไปยังสถานที่ชำระเงินแล้วเอาเช็คเงินสดวางแหมะลงตรงหน้าพนักงานแล้วพูดว่าฉันมาชำระเงินค่าเข้าพักโรงพยาบาลให้กับเซียวฉางควร พนักงานก็พยักหน้าแล้วก็เปิดบัญชีพอเห็นข้อมูลการเข้าพักก็บอกว่าชำระสองหมื่นก็พอคะถ้าเกินมาจะถอนให้ถ้าไม่พอต้องจ่ายเพิ่ม ได้คะหมาหลันพูดอย่างง้อตื่นเต้นไม่ได้ชำระด้วยเช็คเงินสดนี้ที่เหลือก็โอนเข้าบัญชีฉันเลย พูดจบก็ควักเอาบัตรธนาคารตนเองออกมาแล้วยื่นไปพร้อมสั่งว่าโอนถอนคืนไปในบัญชีนี้เลยอย่ามัวชักช้า พนักงานก็ตอบรับแล้วก็เอาเช็คเงินสดมาตรวจดูจากนั้นก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจ หมาหลันเองก็นิ่งไปนึกว่าเธออู้งานก็เลยหัวเสียพูดว่าเอ๊ะเธอนี่ยังไงเนี่ยรีบจัดการเข้าสิฉันยังมีธุระอีกนะ พนักงานที่รับชำระเงินก็เพิ่งตั้งสติได้เห็นหมาหลันมีใบหน้าไม่พอใจ เธอเองก็โกรธนิดหน่อยแล้วก็โยนเช็คเงินสดใส่หน้าหมาหลันแล้วพูดอย่างโมโหว่าฉันว่าคุณเป็นคนวิกลจริตที่หลุดออกมาจากโรงพยาบาลหรือเปล่าเนี่ยเอาเช็คเงินสดราคาร้อยล้านมาจ่ายค่าพักโรงพยาบาลวันนี้ไม่ได้กินยามาหรือไง อะไรนะร้อยล้านหยวนงั้นหรือ มาหลันขมวดคิ้วแล้วก็ก้มหน้าลงไปเก็บเช็คเงินสดที่พื้นพอมองไปดูก็ตกใจกับเลขศูนย์ในเช็คเงินสดนั้น เธอทั้งนับตัวเลขทั้งพูดบ่นคนเดียวหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้าน พอนับถึงตรงนี้เธอก็งงแล้วพูดว่านี่มันร้อยล้านจริงๆด้วยรวยแล้วเรา พนักงานเก็บเงินก็ห้ามที่จะพูดอย่างโมโหไม่ได้ว่าคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าไปเอาเช็คเงินสดปลอมจากคนชั่วที่ไหนมาหลอกคน ที่นี่เดี๋ยวฉันจะแจ้งหนึ่งร้อยสิบให้ตำรวจมาคุมตัวไปเสียเลยโทษฐานหลอกลวง หมาหลันก็ตั้งสติขึ้นได้จากนั้นก็เหงื่อแตกทั้งตัว คุณพระช่วย เกือบเป็นเรื่องใหญ่แล้วเรา เช็คเงินสดจำนวนร้อยล้านหยวนนี้จะเป็นของจริงไปได้อย่างไร ไม่ว่าอย่างไรวันนี้ก็จะต้องให้ลูกสาวตรงเองอย่ากับไอ้คนลวงโลกคนนี้ให้ได้เกือบจะเป็นเรื่องใหญ่หนึ่ง
บทที่สองร้อยยี่สิบห้าได้
ตอนนี้เยเฉินก็อยู่ในห้องผู้ป่วยกำลังคุยกับเซียวฉางควรพร้อมกับเซียวชูหรันภรรยาตน ในตอนนั้นเองประตูห้องก็มีเสียงถีบเข้ามา มาหลันผู้เป็นแม่ยายก็โมโหหัวเสียพุ่งเข้ามา พอเข้ามามาหลันก็หยิบเอาเช็คเงินสดร้อยล้านนั้นขึ้นในมือทั้งสะบัดมันทั้งด่าออกมาว่าไอเย่เฉินแกนี่มันชั่วจริงๆเลยนะที่กล้าหลอกฉัน เย่เฉินก็อึ้งแล้วถามอย่างสงสัยว่าแม่ครับแม่พูดเรื่องอะไรครับเนี่ยผมไปหลอกแม่ตอนไหน หมาหลันไม่สนใจเขาแล้วก็เดินไปยังตรงหน้าเซียวชูหรันพร้อมฟ้องว่าลูกแม่ลูกต้องรีบหย่ากับไอ้คนหลวงลวงคนนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะไอ้คนนี้มันคิดไม่ซื่อมันจะแกล้งแม่ให้ตายเลยเนี่ย เซียวชูหรันก็ถามอย่างไม่เข้าใจว่าแม่คะมันเกิดเรื่องอะไรกันแน่คะ มาหลันเอาเช็คเงินสดนั้นยัดใส่มือเซียวชูหรันแล้วโมโหพูดว่าลูกดูเองแล้วกันไอ้ผัวชั่วของลูกมันเอาเช็คเงินสดราคาร้อยล้านหยวนมาให้แม่พนักงานเก็บเงินของโรงพยาบาลจะแจ้งความเอาผิดแม่บอกว่าแม่หลอกลวง ฮะ เย่เฉินก็ใจเต้นไอ ไอ้เช็คเงินสดร้อยล้านนั้นมันเป็นเช็คที่ซ่งหวันถิงให้ตอบแทนตนเองมานี่นา แม่งเอ้ยน่าจะเป็นเพราะตนเองเอาใส่กระเป๋าไว้แล้วไปรวมกับเช็คแสนแปดนั่น จบเหแน่ๆแล้วทีนี้จะอธิบายอย่างไรเนี่ย ในตอนนั้นเซียวชูหรันก็หยิบเอาเช็คขึ้นมาดูใบหน้าก็ดูไม่ได้ขึ้นมาในทันทีแล้วพูดว่าเย่เฉินไอ้เช็คปลอมร้อยล้านนี่มันอะไรกันแน่คุณกำลังทำเรื่องที่หลวงลวงพวกนี้อยู่งั้นหรือ เย่เฉินรีบอธิบายอายาคุณภรรยาคุณเข้าใจผิดไปแล้ว เซียวชูหรันถามอย่างขมวดคิ้วว่าเรื่องมันเป็นอย่างไรกันแน่คุณอธิบายมาให้ชัดเจน มาหลันก็พูดขึ้นด้านข้างว่ายังจะต้องถามอีกหรือไอ้เช็คปลอมนี่ก็คงจะเป็นอุปกรณ์ที่มันเอาไว้หลอกคนอื่นนะสิไม่ว่าสุดท้ายไม่ระวังเอามาให้แม่เหอะโชคดีที่เอาให้ฉันนะเนี่ยถ้าเอาไปหลอกคนอื่นจริงๆแล้วก็ตำรวจก็คงจะจับตัวมันไปยิงเป้า ประหารชีวิตเสียแล้วละมั้ง พูดจบก็มองไปยังเซียวชูหรันแล้วพูดอย่างปวดใจว่าชูหรันเอ้ยไอ้ไม่เอาไหนนี่มันไปหลอกว่ามีเงินร้อยล้านมันกล้าทำเช่นนี้ลูกยังเชื่อมันอีกหรือถ้าลูกยังไม่อยากกับมัน บ้านเราคงจะต้องถูกมันทำลายจนสิ้นแน่ เซียวชูหรันก็หน้านิ่งไปมองไปยังเย่เฉินพูดว่าเย่เฉินถ้าคุณอธิบายเรื่องนี้ไม่ชัดเจนละก็ฉันก็อาจจะพิจารณาว่าจะหย่ากับคุณคุณจนไปหน่อยไม่เอาไหนไปหน่อยฉันก็รับได้หมดแต่ถ้าคุณไม่เดินเส้นทางที่ถูกต้องไปขโมยไปหลอกลวงฉันก็อยู่กับคุณต่อไปไม่ได้ เย่เฉินหันหัวมาแล้วพูดอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรมว่าคุณอภัญญาครับผมจะบอกตรงๆเลยนะไอ้เช็คเงินสดราคาร้อยล้านนี่ผมซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ในพีที่ศพ ร้านอุปกรณ์ในพีที่ศพเซียวชูหรันและหมาหลันก็นิ่งไปแล้วถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เย่เฉินก็ได้ถอนหายใจพูดว่าพ่อของผมเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ผมอายุแปดขวบแล้วใช่ไหมล่ะสองวันก่อนเขามาเข้าฝันผมบอกว่าอยู่ประโลกไม่มีเงินใช้ถูกคนรังแกก็เลยบอกว่าให้ผมเผาเงินไปให้เขาเสียหน่อย พอพูดถึงจุดนี้เย่เฉินก็พูดต่ออีกว่าผมไม่กล้าที่จะล่าช้าก็เลยไปถามที่ร้านอุปกรณ์ในพีที่ศพเขาก็เลยแนะนำเช็คเงินสดนี้มาให้บอกว่าใบละร้อยล้านหยวนใบเดียวสู้เงินแบบเมื่อก่อนได้หลายมัดช่วยรักษาสภาพแวดล้อมได้ด้วย ดังนั้นผมก็เลยจ่ายเงินสิบหยวนเพื่อซื้อมันมาหนึ่งแผ่นคิดว่าคืนนี้จะเอาไปเผาที่ทางแยกไม่คิดว่าเมื่อครู่จะหยิบผิดไปเอาใบนี้อย่างสงสัยว่าคุณพูดจริงใช่ไหม
เซียวชูหรันถามให้แม่เราไป
เย่เฉินรีบพยักหน้าจริงแท้แน่นอนคุณลองคิดดูนะช่วงปีนี้ทุกคนล้วนฉลาดจะตายไปใครจะมาถูกหลอกด้วยเช็คเงินสดราคาร้อยล้าน เช็คร้อยล้านแม้แต่พนักงานเก็บเงินก็ยังหลอกไม่ได้เลย เซียวชูหรันครุ่นคิดที่เย่เฉินพูดมาก็มีเหตุเกือบจะเป็นเรื่องใหญ่สอง
บทที่สองร้อยยี่สิบหกผล
เช็คราคาร้อยล้านเอาออกไปก็ไม่น่าจะมีใครเชื่อเดิมทีก็ไม่ใช่อุปกรณ์ที่จะเอามาหลอกคนอื่น พอคิดถึงจุดนี้สีหน้าของเธอก็ผ่อนคลายลงแล้วเอาเช็คเงินสดยื่นให้เขาพร้อมพูดว่าเก็บให้ดีตอนกลางคืนก็ไปเผาให้พ่อคุณเสียอย่าเก็บไว้ด้วยอีกเป็นอันขาดนะถ้าเลอะเลือนหยิบสลับกันขึ้นมาจะเป็นเรื่องใหญ่เอา เย่เฉินรีบพยักหน้าคุณวางใจเถอะผมรู้แล้วผมจะระวัง พูดจบก็รีบเอาเช็คเงินสดราคาแสนแปดหมื่นอีกใบออกมาแล้วยื่นให้หมาหลันพร้อมพูดว่าแม่ครับใบนี้ครับเป็นของจริงเอาไปเลยครับ พูดไปก็ประจบไปด้วยว่าดีนะที่แม่เห็นก่อนไม่เช่นนั้นผมจะเอาใบนี้ไปเผาขึ้นมา พวกเราก็จะเสียหายไปเยอะเลย หมาหลันจ้องเขาเขม็งถ้าไม่ได้เห็นแก่เช็คเงินสดนี้ก็คงไม่ยอมปล่อยเขาไปง่ายๆแบบนี้แน่ แต่ว่าใครจะต้านทานพลังของเงินได้พอเอาเช็คนี้เป็นเงินที่เหลือแสนหกก็จะได้ตกเป็นของตนเองแล้ว ตาก็มองเธอหยิบเอาเช็คเงินสดไปเย่เฉินก็โล่งมอกตนเองไม่ระวังเองจนเกือบจะเกิดเรื่องใหญ่โชคดีที่สมองตัวเองตอบสนองได้ทัน แต่ว่าจะว่าไปแล้วแม่ยายของตนเองคนนี้ฉลาดจนเป็นโทษถ้าเธอรู้ว่าเช็คเงินสดนี้เป็นของจริงละก็ก็คงจะหัวเสียจนกระโดดออกจากหน้าต่างนี้ไป และในตอนที่เขากำลังโล่งมอกนั้นทางด้านนอกห้องผู้ป่วยก็มีเสียงคนชราพูดอย่างรีบร้อนว่าช้างควรช้างควรลูกแม่แกเป็นอย่างไรบ้างแม่มาเยี่ยมแกแล้ว ได้ยินดังนั้นเย่เฉินก็ขมวดคิ้ว จากนั้นเขาก็เห็นนายหญิงใหญ่เซียวยืนค้ำไม้เท้ามากับเซียวฉางเฉียนเซียวไห่หลงเซียวเวยเวยสามคนเดินเข้ามาในห้อง นายหญิงใหญ่เซียวเต็มไปด้วยความรีบร้อนและเป็นห่วงกังวลขอบตาแดงก่ำดูเหมือนว่าจะเพิ่งร้องไห้มา พอเธอเข้ามาก็อดน้ำตาไหลไม่ได้แล้วรีบเดินไปยังตรงหน้าเซียวฉางควรที่กำลังนอนอยู่บนเตียงแล้วพูดน้ำตาไหลพรากว่าฉางควรแม่รู้ข่าวว่าแกรถชนจะโรคหัวใจกำเริบเกือบจะตายไปลูกแม่ตอนนี้แกเป็นอย่างไรบ้าง ถึงแม้เซียวชูหรันจะไม่ค่อยชอบคนพวกนี้แต่คิดว่าถึงอย่างไรก็คนที่มาเยี่ยมพ่อตนเองตนเองไม่อาจจะหักหน้าไปก็เลยเดินขึ้นหน้าไปพูดว่าคุณย่าค่ะพ่อหนูไม่เป็นอะไรแล้วค่ะอาการบาดเจ็บนั้นเย่เฉินได้เชิญหมอเทพซือมารักษาจนหายแล้ว นายหญิงใหญ่เซียวก็โล่งมอกแล้วพูดว่าเช่นนั้นก็ดีๆแล้วแล้ว เซียวฉางควรก็พูดอย่างเก้กังว่าแม่วางใจเถอะครับผมดวงแข็งไม่ตายหรอก จริงๆแล้วในใจของเซียวฉางควรก็มีอะไรไม่พอใจกับนายหญิงใหญ่อยู่เหมือนกัน แต่ว่านอกจากคำไม่พอใจแล้วความสัมพันธ์ก็ยังคงมีอยู่บ้าง เพราะถึงอย่างไรก็เป็นแม่แท้ๆของตนจะให้ไม่มีความสัมพันธ์อะไรเลยได้อย่างไร ตอนนี้เห็นแม่ตนเองเป็นห่วงตนเองขนาดนี้แล้วยังร้องไห้แบบนี้ในใจเขาก็ซาบซึ้งไม่น้อย นายหญิงใหญ่เซียวน้ำตาไหลนองพูดโทษตัวเองว่าเป็นเพราะแม่นะฉางควรที่ปกติแล้วแม่ไม่ค่อยจะเป็นห่วงแกหลังจากรู้ว่าแกเกิดอุบัติเหตุแม่ก็เสียใจนะแม่กลัวว่าแกจะจากไปพร้อมกับการเข้าใจแม่ผิด พูดไปนายหญิงใหญ่ก็ร้องไห้โฮผู้เสกสะอื้นว่าฉางควรหลายปีมานี้ไม่ใช่ว่าแม่จะไม่เป็นห่วงแกแต่เพราะว่าเมื่อก่อนแม่เอาแต่ คิดอยากจะให้แกเป็นผู้เป็นคนก็เลยเข้มงวดกับแกอยากจะให้แกได้เติบโตไวๆแบกรับภาระได้สิ่งที่แม่ทำทั้งหมดแกก็อย่าโทษแม่ เลยนะ เซียวฉางควรก็รู้สึกเจ็บหัวใจขึ้นมาน้ำตาก็ไหลออกมาทั้งสองข้างโดยไม่รู้ตัว ก่อนหน้านี้เขาไม่พอใจนายหญิงใหญ่มาโดยตลอดว่าทำไมเอาแต่รักพี่ชายไม่รักตนเองเลย ทำไมเอาแต่ให้กำลังใจแต่พี่ชายแต่ตนเองไม่ว่าจะทำอะไรก็ผิดเขามาหลายปี
เรื่องนี้กลายเป็นปมในใจเขาหมด
แต่ว่าวันนี้ได้เห็นแม่พูดร้องไห้ร้องห่มออกมาเขาก็รู้สึกได้ว่าปมในใจนั้นเหมือนว่ามันจะผ่อนคลายลงไม่น้อยเลย
บทที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดเกือบจะเป็นเรื่องใหญ่หนึ่ง
คิ้วของเย่เฉินขมวดแน่น เขาไม่ใช่คนตระกูลเซียวไม่มีความรู้สึกที่เป็นความสัมพันธ์อะไรในครอบครัวดังนั้นแค่มองไปก็ดูออกแล้วว่านายหญิงใหญ่เซียวกำลังใช้แผนแกล้งเสียใจ ตอนนี้ตระกูลเซียวตกอยู่ในจุดบอดถ้ายังไม่ได้ผ่อนคลายลงละก็บริษัทเซียวซื่อก็จะต้องพังทลายลงนายหญิงใหญ่ก็จะตกอับลงในพริบตา คนอย่างเธอนั้นรักศักดิ์ศรีมาทั้งชีวิตยอมตายแต่ไม่ยอมจนไม่ยอมตกอับ ดังนั้นก็จะต้องคิดหาทางพลิกสถานการณ์ให้ได้ ก่อนหน้านี้เธอบังคับข่มขู่เซียวชูหรันแต่เซียวชูหรันก็ไม่ได้ให้โอกาสเธอ เธอก็ใช้เงินมาหลอกล่อเลือกช่องทางจากทางฝั่งมาลันแต่มาลันก็เกลี้ยกล่อมเซียวชูหรันไม่สำเร็จ ตอนนี้เธอก็เปลี่ยนจุดสนใจมาเป็นเซียวฉางควรแทนแล้วก็เตรียมใช้แผนเสียอกเสียใจเพื่อหาช่องทางจากฝั่งเซียวฉางควร นี่ก็น่าจะเป็นแผนสุดท้ายของเธอแล้ว ตอนนี้เซียวฉางควรเหมือนจะติดกับดักแล้ว เขารู้สึกว่าปมในใจถึงคลายออกในใจก็เริ่มบังเกิดเป็นความเคารพในตัวผู้เป็นแม่ ดังนั้นเขาก็เลยพูดน้ำตาไหลว่าแม่ครับจริงๆแล้วในใจผมก็ไม่ได้จะโทษแม่เลยผมรู้ว่าผมไม่เอาไหนเองผมมีความสามารถ สู้พี่ใหญ่ไม่ได้และไม่ได้แข็งแกร่งเท่าพี่ใหญ่ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำการใหญ่ทำให้ผิดหวังผมขอโทษครับ นายหญิงใหญ่เซียวก็จับมือเขาจับมือไปพูดสะอื้นไปว่าลูกแม่แกเข้าใจหัวอกของแม่แม่ก็ตายตาหลับแล้ว พี่ใหญ่เซียวฉางเฉียนที่ยืนด้านข้างก็รีบขึ้นหน้าไปพูดบีบน้ำตาว่าแม่ครับอย่าพูดคำตายอะไรพวกนั้นสิครับผมและฉางควร เสียพ่อไปแล้วจะเสียแม่ไปอีกไม่ได้แล้วนะ นายหญิงใหญ่เซียวเช็ดน้ำตาแล้วก็ปลอบลูกชายไปว่าพวกแกสองคนพี่น้องรักแม่แม่ตายไปก็นอนยิ้มในปรโลกแล้วละ พูดจบก็ต่ออีกว่าพวกแกนะจะต้องสามัคคีกันไว้มีเพียงความสามัคคีของพี่น้องถึงจะเจริญรุ่งเรืองคนโบราณบอกไว้ว่าพี่น้องรวมใจก็จะได้มาซึ่งทองคำถ้าพวกแกสองคนทำงานด้วยกันได้มีหรือตระกูลเซียวจะไม่เจริญรุ่งเรือง เซียวฉางเฉียนพยักหน้ารัวๆแม่ครับแม่พูดถูกผมเข้าใจแล้วหลังจากนี้ก็จะร่วมมือร่วมใจกับฉางควรร่วมกันทำให้ตระกูลเซียว ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เซียวฉางควรก็มีใบหน้าที่ตื่นเต้นมองไปก็รู้ว่าติดกับดักเข้าเสียแล้ว ในใจเย่เฉินก็ถอนหายใจนายหญิงใหญ่ช่างร้ายกาจจริงๆพูดแค่สองสามคำก็ลากเอาพ่อตาตนเองไปเป็นพวกแล้วเรียบร้อย จริงด้วย เซียวฉางควรก็ถูกคำพูดของเธอและพี่ใหญ่เกลี้ยกล่อมพูดอย่างซาบซึ้งว่าแม่วางใจเถอะครับผมจะร่วมมือร่วมใจกับพี่ใหญ่ครับ นายหญิงใหญ่เซียวได้ยินดังนั้นก็ตื่นเต้นขึ้นมาแล้วพูดว่าดีเลยดีจริงๆดีมากเลย ในตอนนั้นเองนายหญิงใหญ่ก็พูดกับสองพี่น้องเซียวไหหลงและเซียวเวยเวยที่ก้มหน้ามาตลอดว่าพวกแกสองคนรีบไปขอโทษ เซียวชูหรันกับเย่เฉินถึงแม้พวกแกสองคนไม่ใช่พี่น้องแท้ๆของชูหรันแต่ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเลือดมันย่อมข้นว่าน้ำพวกแกจะไป เครื่องอะไรกับชูหรันแล้วก็เย่เฉินด้วยเล่า พูดไปนายหญิงใหญ่ก็มองเซียวเวยเวยแล้วตวาดว่าเวยเวยโดยเฉพาะเธอวันนี้ตอนที่พิธีเปิดกิจการเธอยังจะลงมือกับลูกฝ่าย พี่ตนเองอีกเธอไปกินดีหมีดีเสือมาจากไหนถึงได้กล้ายังไม่รีบไปขอโทษพี่เขาอีก สองพี่น้องก็รีบโค้งคำนับขอโทษปากก็พูดอย่างเคารพว่าชูหรันก่อนหน้านี้พวกเราผิดไปแล้วขออภัยด้วยต่อไปพวกเราจะไม่ทำเรื่องที่มีผลกระทบต่อเธออีกแล้ว เซียวชูหรันก็ทำอะไรไม่ถูกเธอไม่เคยเห็นเซียวไห่หลงและเซียวเวยเวยยอมขอโทษใครมาก่อนหลายปีมานี้สองพี่น้องนี้จะต้องไม่ถูกกับตนเองมาโดยขอโทษไปแล้วเซียวชูหรันก็พูดตอบไปดีๆว่าเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านเกือบจะเป็นเรื่องใหญ่สอง
แต่ว่าเห็นพี่ทั้งสองก็ได้ตลอด บทที่สองร้อยยี่สิบแปดไปเถอะ
นายหญิงใหญ่เซียวก็ดีใจมากรีบพูดกับเซียวชูหรันว่าชูหรันเอ้ยพ่อเธอยังต้องการพักผ่อนเพื่อฟื้นตัวจะต้องพักฟื้นเยอะๆถึงจะดีถึงแม้คฤหาสน์ตระกูลเซียวจะเก่าไปหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าคอนโดที่พวกเธออยู่เอาอย่างนี้พวกเธอทั้งบ้านย้ายกลับมาอยู่ดีไหม เซียวฉางเฉียงก็รีบพูดเสริมว่าใช่แล้วชูหรันสุขภาพพ่อเธอสำคัญสุดไม่เพียงจะต้องมีสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วยังต้องมีสุขภาพจิต ที่ดีด้วย ดังนั้นพวกเธอต้องฟังคุณย่าจัดการกลับมาอยู่เถอะเดี๋ยวลุงจะจ้างแม่บ้านมาคอยดูแลคอยดูแลพ่อเธอวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เซียวฉางควรนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยพอได้ยินดังนั้นก็ซาบซึ้งอย่างมาก ในตอนที่กำลังซาบซึ้งใจเขาก็เริ่มสั่นคลอนหัวเริ่มร้อนเผาแล้วก็อดที่จะถามเซียวชูหรันไม่ได้ว่าชูหรันพวกเรากลับดีไหม เซียวชูหรันเองก็เริ่มสับสน เธอเริ่มไม่เข้าใจว่าคุณย่าทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกจริงๆหรือแกล้งกันแน่ แต่ว่าเห็นคุณย่าคุณพ่อและคุณลุงสามคนแม่ลูกจับมือพากันร้องให้ตนเองก็ต้องมีซาบซึ้งกันบ้าง อีกอย่างเพื่อที่จะให้คุณพ่อได้ฟื้นตัวถ้าได้กลับคฤหาสน์ตระกูลเซียวสภาพแวดล้อมก็ดีสุขภาพจิตดีการดูแลก็ดีเช่นนั้นพ่อก็จะสามารถฟื้นตัวได้เร็ว มาหลันเองก็ได้พูดเสริมขึ้นทางด้านข้างว่าชูหรันนี่มันโอกาสดีมากเลยนะเธอจะช้าอยู่ทำไมกันรีบตอบรับไปสิ เดิมทีเซียวชูหรันก็ลังเลอยู่แต่พอเห็นพ่อแม่พูดโน้มน้าวตนเองก็เลยใจร้อนพูดออกมาว่างั้นก็ได้ก็ย้ายกลับไปแล้วกัน นายหญิงใหญ่เซียวก็มีใบหน้าดีใจขึ้นทันตาในใจนี่ตื่นเต้นอย่าบอกใคร สำเร็จแล้ว ฮ่าฮ่า ในที่สุดก็สำเร็จ ขิงแก่นี่มันเผ็ดจริงๆเซียวฉางควรมันไม่เอาไหนมาหลันก็โลภมากเย่เฉินก็เป็นพวกที่ชอบหลอกลวงคนเซียวชูหรันดูไปเหมือนจะฉลาดแต่พอเจอแผนแกล้งร้องให้ของตนเองก็เรียบร้อย พอคิดถึงจุดนี้ในใจนายหญิงใหญ่เซียวก็พอใจเป็นอย่างมาก เซียวฉางเฉียนก็แอบยกนิ้วโป้งให้นายหญิงใหญ่เซียวตอนนี้เขาก็รู้สึกชื่นชมแม่ตนเองอย่างมากราวกับสายน้ำที่ไหลเชี่ยวไม่เคยหยุด แม่ช่างเป็นมือฉมังจริงๆพอแสดงละครออกมาก็เล่นได้อย่างกับในหนังสือเรียนเริ่มจากหาจุดอ่อนที่น้องชายเซียวฉางควรจากนั้นก็อ้อมไปโจมตีที่ฝั่งเซียวชูหรันสมบูรณ์แบบจริงๆเย่เฉินเห็นว่าภรรยาตนเองจะติดกับก็เลยรีบพูดว่าคุณย่าคุณลุงครับจะให้ชูหรันย้ายกลับไปพักก็ไม่มีปัญหาครับเพราะถึงอย่างไรก็เป็นคนบ้านเดียวกันได้คลึกครื้นด้วยกันก็เป็นเรื่องดีแต่ว่า เซียวไห่หลงก็ขมวดคิ้วแล้วพูดเสียงเย็นว่าแต่ว่าอะไรเรื่องของพวกเราตระกูลเซียว นายมายุ่งอะไรด้วยจะพูดมากทำไม นายหญิงใหญ่เซียวยกมือตบบ้องหูเซียวไห่หลงไปแล้วตวาดว่าพูดกับน้องเขยแบบนี้ได้อย่างไรที่พูดไปเมื่อครู่นี้ผายลมออกมาหรืออย่างไร ฝ่ามือนั้นตบออกไปจนทำให้เซียวไห่หลงอึ้งไปแล้วก็เข้าใจอะไรขึ้นมา อาเกือบประชดเย่เฉินออกไปไม่ได้จนเกือบจะเสียแผน ตนเองทนไม่ได้จริงๆที่จะแดกดันเย่เฉินใบหน้าเปลี่ยนเป็นสีหน้าที่รู้สึกผิด แต่ในใจยังรู้สึกเหมือนเดิมเช่นนั้นแผนแกล้งเสียใจ ที่คุณย่าเอามาหลอกเซียวชูหรันทั้งบ้านอย่างสมบูรณ์แบบก็อาจจะล้มเหลวได้ พอคิดถึงจุดนี้เขาก็กังวลในใจแล้วรีบพูดกับเย่เฉินว่าขอโทษด้วยนะน้องเขยพี่พูดมากไปเองพี่ปากเสียเองให้อภัยพี่ด้วย พูดไปแล้วก็ตบบ้องหูตนเองไปด้วยเห็นแล้วจริงใจอย่างมาก ในใจเย่เฉินก็ขำขึ้นในใจดีจริงๆคนตระกูลเซียวจะแสดงละครแกล้งทำเป็นเสียใจอะไรก็ยอมไปเสียหมดเปิดโปงการหลอกลวงหนึ่ง
บทที่สองร้อยยี่สิบเก้าเลย
เพื่อที่จะเปิดโปงโฉมที่แท้จริงของคนพวกนี้เย่เฉินก็เอ่ยปากพูดว่าเมื่อครู่ผมบอกไปแล้วว่าจะย้ายกลับไปก็ไม่มีปัญหาเพราะถึงอย่างไรก็เป็นคนบ้านเดียวกันแต่ตอนนี้ออฟฟิศของเซียวชูหรันได้สร้างขึ้นมาแล้ว ดังนั้นจะต้องพูดให้รู้กันก่อนว่าเธอจะไม่กลับไปทำงานที่บริษัทเซียวซื่อแล้ว อะไรนะ นายหญิงใหญ่เซียวตื่นตกใจราวกับถูกเหยียบหางทันใดนั้นก็พูดขึ้นมาว่าทำอย่างนั้นได้อย่างไรฉันบอกไปแล้วคนบ้านเดียวกันไม่เพียงจะพักที่เดียวกันงานก็ต้องทำด้วยกันชูหรันจะกลับบ้านตระกูลเซียวแต่ไม่ทำงานที่บริษัทเซียวซื่อได้อย่างไร เย่เฉินก็พูดยิ้มยิ้มว่าคุณย่าครับเมื่อครูคุณย่าบอกว่าทำไปเพื่อให้คุณพ่อได้พักฟื้นสบายๆก็เลยเชิญพวกเราไปพักที่ด้วยกันจะกลับไปก็ได้พวกเราก็รับปากแล้วแต่จะให้กลับทำงานที่บริษัทเซียวซื่อมันคนละเรื่องกับการไปพักที่บ้านนะครับอย่านับรวมกันนะ ไม่ได้นายหญิงใหญ่เซียวพูดตัดบทว่าในเมื่อกลับบ้านตระกูลเซียวแล้วชูหรันก็ต้องกลับไปทำงานที่บริษัทเซียวซื่อด้วย พูดจบเธอก็มาหว่านล้อมเซียวชูหรันว่าชูหรันเอ้ยบริษัทของหนูเพิ่งเปิดตัวยังไม่มีงานอะไรเลยบริหารบริษัทคนเดียว มันเหนื่อยนะหนูจะแบกรับไหวหรือไม่สู้ปิดตัวมันไปเสียแล้วกลับมาที่บริษัทเซียวซื่อเช่นนี้หนูก็จะได้ใช้ชีวิตแต่ละวัน สบายมากขึ้นผ่อนคลายมากกว่านะ เซียวชูหรันก็รู้สึกได้ถึงความไม่ปกติจากคำพูดของนายหญิงใหญ่เซียว ดูเหมือนว่าเย่เฉินจะพูดถูกที่นายหญิงใหญ่เซียวอยากให้ตนเองกลับไปตระกูลเซียวนั้นไม่เป็นความจริงแต่อยากจะให้ตนเองกลับไปบริษัทเซียวซื่อมากกว่า คำพูดเช่นนี้นายหญิงใหญ่เซียวพูดวกไปวนมาที่แท้ก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตนเองกลับไป แล้วที่เธอแสดงออกมาเมื่อครู่นั้นก็คงจะเป็นการแสดงทั้งหมดสินะ พอคิดถึงจุดนี้เธอก็ขนสันหลังลุกวูบ ถ้าไม่ได้เย่เฉินรับมือด้วยไวตนเองก็คงจะติดกับดักไปเสียแล้ว ดังนั้นเธอก็รีบพูดกับนายหญิงใหญ่เซียวว่าคุณย่าคะคุณย่าเชิญพวกเรากลับไปพักอยู่ที่บ้านตระกูลเซียวนั้นพวกเราซาบซึ้งมากแต่เย่เฉินก็พูดถูกหนูกลับไปพักที่นั่นกับให้หนูหลับเข้าไปทำงานที่นั่นมันคนละเรื่องกันค่ะไม่สามารถนับรวมกันได้ ดังนั้นหนูจะต้องคุยกับคุณย่าให้เข้าใจว่าหนูกลับไปอยู่ได้แต่ไม่กลับเข้าไปทำงานที่บริษัทเซียวซื่อหนูอยากจะบริหารบริษัทของหนูด้วยตัวเอง นายหญิงใหญ่เซียวเห็นเซียวชูหรันตัดสินใจดังนั้นในใจก็เกลียดเย่เฉินเข้ากระดูกดำตนเองวางแผนมาตั้งมากมายเล่นละครมาก็มากสุดท้ายถูกคำพูดของเย่เฉินทำให้พังไปหมด มันน่าโมโหเสียจริงๆเธอก็รีบใช้แผนเดิมแกล้งร้องให้เสียใจอีกครั้งร้องให้พูดว่าชูหรันเธอเกลียดย่าขนาดนี้เลยหรือ กลับไปพักกลับไปทำงานพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันทำมันขึ้นมาใหม่ข่าวมารุ่งเรืองใหม่มันจะไม่สมบูรณ์แบบหรอกหรือทำไมจะต้องได้ดึงอยู่กับออฟฟิศ ของตนเองไม่ยอมปล่อยมือด้วยเล่า พูดจบเธอก็ปาดน้ำตาไปด้วยถามไปด้วยว่าหรือว่าตอนนี้เธอยังไม่ให้อภัยย่า เซียวชูหรันตั้งใจพูดว่าคุณย่าคะเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับว่าจะให้อภัยหรือไม่แต่ว่าตอนนี้หนูเข้าใจอะไรแล้วเรื่องหนึ่งยอมอยู่ภายใต้คนอื่นสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ทางที่ดีทางที่ดีจะต้องมีอะไรเป็นของตัวเองให้ได้ต่อให้เป็นเพียงกระท่อมที่ทำได้แค่ หลบแดดฝนก็ยังดีกว่าไปอาศัยคนอื่นเขาดังนั้นหนูเลยตัดสินใจเปิดบริษัทเองไม่กลับไปบริษัทเซียวก็เข้ามาโน้มน้าวชูรันทำไมเธอถึงได้ดื้ออย่างนี้นะกลับไปก็ดีจะตายดีกว่าไปทำธุรกิจเองเสียอีก
เซียวฉางควนและหม่าหลันซื่อแล้ว
เซียวชูรันพูดอย่างไม่ลังเลว่าพ่อคะแม่คะนี่มันเป็นการตัดสินใจของหนูค่ะพ่อกับแม่อย่าเกลี้ยกล่อมเลยหนูจะไม่เปลี่ยนความคิด เด็ดขาด นายหญิงใหญ่เซียวรู้ดีว่าจะแพ้หรือชนะก็อยู่ตรงนี้แล้ว ถ้าหากว่าเซียวชูรันไม่ยอมกลับไปก็แสดงว่าโน้มน้าวเซียวฉางควรและหมาหลันตัวถ่วงและพวกไม่เอาไหนสองคนนี้ได้สำเร็จก็ไม่มีประโยชน์อะไรการหลอกลวงสอง
บทที่สองร้อยสามสิบเปิดโปง
ดังนั้นเธอก็ได้แต่กัดฟันในขณะเดียวกันก็เปิดใช้ไม้ตายขึ้นมา เห็นเธอเดินสั่นๆไปยังตรงหน้าของเซียวชูหรันฟุบแล้วคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ คนในห้องทั้งหมดก็อึ้ง ใครจะคิดว่าว่าคนที่สูงส่งมาตลอดคนที่ชี้นิ้วสั่งอย่างนายหญิงใหญ่เซียวจะมาคุกเข่าให้กับเซียวชูหรัน นี่มันขัดกับทัศนคติของพวกเขาอย่างมาก แม้แต่เซียวฉางเฉียนเองก็ไม่คิดว่าแม่ตนทำเพื่อจะหลอกให้เซียวชูหรันกลับไปถึงขั้นต้องยอมลงทุนทำขนาดนี้ เธออยากแข็งแกร่งมาทั้งชีวิตอยากควบคุมคนอื่นมาทั้งชีวิตอยากให้คนอื่นคุกเข่าให้แล้วมาคุกเข่าให้คนอื่นได้อย่างไรกัน เซียวชูหรันก็ทำอะไรไม่ถูกรีบพูดขึ้นว่าคุณย่าคะคุณย่าจะทำอะไรคะมีอะไรก็ลุกขึ้นคุยกันดีกว่า นายหญิงใหญ่เซียวคุกเข่าตรงหน้าเธอพูดอย่างอับอายว่าชูหรันก่อนหน้านี้ย่าผิดเองย่าขอโทษเธอด้วยแล้วกันเธอก็ให้อภัยย่าเธอกลับตระกูลเซียวไปช่วยเหลืองานเธอตระกูลเซียวจะขาดเธอไม่ได้ถ้าไม่มีเธอตระกูลเซียวจบเหแน่ย่าขอละนะเธอไปกลับไปเถอะ นายหญิงใหญ่เซียวในตอนนี้มีทีท่าที่ทำต่อเซียวชูหรันผิดไปไม่มีความทะนงตนอยู่แล้วใช้ความแก่มาขอร้องที่เหลือก็มีแต่ความรู้สึกผิดและขอร้อง ตระกูลเซียวตอนนี้กำลังแขวนอยู่บนเส้นได้เธอรู้สึกว่าต่อให้ตนเองจะต้องคุกเข่าขอร้องก็ต้องพาเซียวชูหรันกลับไปให้ได้ ไม่เช่นนั้นธุรกิจของตระกูลทั้งหมดก็จะพังลงด้วยเงื้อมือของเธอ เซียวฉางเฉียนเห็นนายหญิงใหญ่เซียวคุกเข่าขอร้องที่พื้นสีหน้าก็เปลี่ยนแล้วก็พาเซียวไห่หลงและเซียวเวยเวยคุกเข่าลงไปด้วยเพื่อขอร้องเซียวชูหรัน เห็นภาพดังนั้นเซียวชูหรันก็รู้สึกทำอะไรไม่ถูก เธอไม่เคยคิดเลยว่านายหญิงใหญ่เซียวที่รักศักดิ์ศรีมากกว่าชีวิตตนเองจะมาคุกเข่าขอร้องตนเองต่อหน้าคนมากมาย ดูเหมือนว่าตระกูลเซียวในตอนนี้จะถึงจุดอับจนจริงๆแล้วสินะ นายหญิงใหญ่เซียวเห็นเซียวชูหรันไม่รู้สึกอะไรก็ร้องไห้โฮออกมาพูดขอร้องว่าชูหรันเธอก็สงสารย่าเธอนะตระกูลเซียวขาดเธอไม่ได้จริงๆขอร้องละกลับมาเถอะ พูดจบเธอก็คุกเข่าที่พื้นแล้วก็โขกให้เซียวชูหรันสามครั้งหน้าอนาถอย่างบอกไม่ถูกด้วยท่าทางที่ยอมคุกเข่าไม่ยอมลุกขึ้น รู้ว่าจะเป็นเช่นนี้แล้วที่แรกจะทำไปทำไม ในตอนนั้นเองเย่เฉินเดินมาตรงหน้านายหญิงใหญ่เซียวแล้วพูดเสียงเย็นๆว่าคุณย่าครับขอบพระคุณมากที่มาเยี่ยมคุณพ่อแต่พวกคุณอยากจะให้เซียวชูหรันกลับไปทำงานที่บริษัทเซียวซื่อเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้ครับ พูดไปก็พูดไล่แขกไปด้วยว่าเชิญพวกคุณกลับเถอะครับ นายหญิงใหญ่เซียวน้ำตาไหลตลอดเวลาแล้วพูดอย่างโมโหว่าเย่เฉินตอนที่แกไม่มีอะไรเลยก็มาแต่งเข้าตระกูลเซียวพวกเราให้แกกินให้แกดื่มให้แกใส่ให้แกนอนแกจะไม่มีใจจะตอบแทนบุญคุณบ้างหรือไงเวลาแบบนี้ยังอยากจะแบ่งแยกตระกูลเซียว อีกอย่างนั้นหรือ เย่เฉินยิ้มเบาๆแล้วพูดว่าขอโทษด้วยนะครับคุณย่าคนที่ให้ผมกินให้ผมนอนก็คือชูหรันและพ่อตาแม่ยายผมคุณย่าเองนอกจากจะประชดแดกดันผมด่าผมแล้วก็ไม่เคยให้อะไรผมเลยแล้วทำไมผมต้องซาบซึ้งกับคุณย่าด้วยครับ พูดจบเย่เฉินก็หน้านิ่งไปแล้วพูดไม่พอใจว่าอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะว่าพวกคุณคิดจะทำอะไรกันพวกคุณจะมาใช้แผนแกล้งเสียเสียใจ เพื่อหลอกให้ชูหรันกลับไปให้ชูหรันไปช่วยหาคู่ค้าให้กับบริษัทเซียวซื่อแล้วก็ฟื้นตัวตัวบริษัทเซียวซื่อใช่ไหมล่ะ
บทที่สองร้อยสามสิบเอ็ดคำบัญชาสังหาร
หนึ่ง แรงจูงใจที่แท้จริงของนายหญิงใหญ่เซียวถูกเย่เฉินเปิดโปงเสียแล้วเธอก็เริ่มลุกลี้ลุกลน เดิมที่เธอคิดว่าตนเองจะใช้แผนนิดหน่อยก็สามารถจัดการกับพวกเซียวชูหรันทั้งสี่คนได้อย่างอยู่หมัดโดยเฉพาะไอ้คนไม่เอาไหน อย่างเย่เฉินยิ่งไม่ยากอะไรเลยขอเพียงให้เซียวไห่หลงและเซียวเวยเวยไปขอโทษเขาปฏิบัติกับเขาดีๆเขาก็จะซาบซึ้งจนน้ำน้ำตา ไหลแล้ว แต่ว่าเธอคิดไม่ถึงว่าเย่เฉินจะเป็นคนเดียวที่ไม่คล้อยตามแผนของเธอ เห็นว่าแผนของตนเองถูกเปิดโปงนายหญิงใหญ่เซียวก็บ่นๆว่าก็เป็นคนบ้านเดียวกันร่วมแรงร่วมใจกันตระกูลหนึ่งเปิดสองบริษัทถ้าเรื่องมันแพร่ออกไปจะไปเป็นที่น่าขบขันหรือ เย่แน่พูดยิ้มเย็นๆว่าหลี่เจียเฉิงมหาเศรษฐีของฮ่องกงลูกชายของเขายังไม่ได้อยู่บริษัทเดียวกับเขาเลยมันจะแปลกอะไรผมคิดว่าคุณย่ามีแผนอะไรมากกว่าแกล้งทำเป็นเสียใจแต่อยากจะหลอกให้ชูรันกลับบริษัทเซียวซื่อเพื่อช่วยวิกฤตของบริษัท มากกว่า นี่แกนี่แกนายหญิงใหญ่เซียวโกรธจนพูดไม่ออกเซียวฉางเฉียนทางด้านข้างก็รีบตวาดว่าเย่เฉินพูดจาระวังหน่อยในตระกูลในๆก็เป็นเพียงคนนอก เย่เฉินไม่ได้สนใจเขาแต่หันมาพูดกับเซียวชูหรันผู้เป็นภรรยาว่าชูหรันคุณจะต้องเช็ดตาแล้วมองให้ชัดเจนนะมีบางคนอยากจะหลอกใช้คุณพอใช้คุณเสร็จก็จะเฉดหัวคุณทิ้งไปคุณลืมไปแล้วหรือว่าตอนที่คุณช่วยจัดการสัญญาจำนวนเงิน หกแสนหยวนให้กับตี้หอกรุปแล้วพวกเขาทำอย่างไรกับคุณปากบอกว่าจะยกคุณเป็นผู้อำนวยการแล้วความจริงละตอนที่อยู่ในงานเลี้ยงถึงกับต้องประกาศเลยว่าจะยกเซียวไห่หลงเป็นผู้อำนวยการเรื่องแบบนี้หรือว่าคุณอยากจะให้มันเกิดซ้ำรอย เป็นครั้งที่สอง เซียวชูหรันก็มีสีหน้าที่เข้าใจอะไรขึ้นมาทันที ในตอนนั้นเธอเข้าใจอะไรมากขึ้นแล้ว โชคดะที่ได้เย่เฉินผู้เป็นสามีคอยเตือนไว้ไม่เช่นนั้นตนเองก็อาจจะติดกับดักของพวกเขาไปแล้ว ในตอนนั้นเซียวไห่หลงเห็นว่าแผนถูกเปิดโปงแล้วแล้วก็ชี้นิ้วด่าไปทางเย่เฉินว่าไอเย่เฉินมึงนี่นะที่นี่มึงมีสิทธิ์พูดอะไรด้วยหรือ มึงมาสั่งการเรื่องของตระกูลกูมึงไม่อยากมีชีวิตรอดอยู่แล้วหรือ เย่เฉินมองเขาด้วยสายตาเย็นชาแล้วถามว่าเป็นไงละแสดงต่อไปไม่ไหวแล้วสิ ผมจะบอกคุณให้นะเซียวไห่หลงต่อจากนี้เวลาเจอผมคุณจะต้องเกรงใจผมไม่เช่นนั้นตอนนี้ผมจะโทรหางงห้าแล้วจะให้เขาเปิดคำบัญชาสังหารแก่คุณให้คุณทนอยู่ที่เมืองจินหลิงต่อไปไม่ได้ แม่มึงเอ้ยเซียวไห่หลงโกรธหนักแล้วตวาดเสียงดังว่ามึงขู่กูหรืออย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงมันเป็นตัวอะไร มึงก็เป็นพวกที่ชอบหลอกลวงคนอื่นเขาไปทั่วไม่ใช่หรือรอพวกเขาจับผิดมึงได้มึงคงไม่รู้แน่ว่าตัวเองจะตายอย่างไร เย่เฉินยิ้มพูดว่าอย่างน้อยตอนนี้พวกเขาก็ยังจับผิดผมไม่ได้นะอย่างน้อยตอนนี้พวกเขาก็ยังเรียกผมว่าอาจารย์อยู่เลยนะ พูดจบเย่เฉินก็พูดดูถูกว่าคุณยังจะแสดงละครต่อไปอีกไหมดีผมจะได้โทรหางงห้า จากนั้นเย่เฉินก็หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วโทรหางงห้าไปแล้วยังเปิดลำโพงโทรศัพท์ด้วย เซียวไห่หลงก็ตกใจจนหน้าซีดขาวเหงื่อนี่ไหลตกเท่าเม็ดถั่วอย่างไม่หยุด ไอ้คนนี้มันโทรหาท่านหงห้าจริงๆอย่างนั้นหรือนี่ ถ้าหากว่าท่านหงห้าเปิดคำบัญชาสังหารกับตนเองจริงๆแล้วก็เช่นนั้นตนเองก็จบเหแน่ พอคิดถึงจุดนี้เขาก็รีบอ่อนข้อขึ้นมาทันทีแล้วพูดว่าเย่เฉินเย่เฉินผมล้อเล่นกับคุณเท่านั้นเองคุณอย่าจริงจังไปเลยคุณเป็นน้องเขยของผมพวกเราเป็นคนบ้านเดียวกันนะ เย่เฉินพูดหัวเราะว่า
กำลังพูดไปโทรศัพท์ก็เดียวกับคุณ
ผมไม่ได้เป็นคนบ้านต่อสายสำเร็จ หงห้าถามอย่างเคารพว่าอาจารย์เย่ครับมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ เย่เฉินก็มองเซียวไห่หลงที่สั่นเหมือนตะแกรงร่อนกลับแล้วพูดนิ่งๆว่าหงห้าถ้าผมอยากจะให้คุณเปิดคำบัญชาสังหารสักหน่อยคุณมีลูกน้องที่ฟังคำสั่งอีกเท่าไหร่
ขอบคุณสำหรับทุกการสนับสนุนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง Mawin Z Studio เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ